วันนั้นผมยืนอยู่หน้ากระจกตัวเองในห้องน้ำห้างหรู ใส่สูทตัวละหมื่น นาฬิกาแบรนด์เนมที่ผ่อนไปเกือบปี ผมดูดีนะ ในสายตาคนอื่นน่ะ แต่ในสายตาตัวเอง ผมรู้สึกเหมือนคนที่ไม่เหลืออะไรเลย เพิ่งโดนแฟนที่คบกันมา 6 ปีบอกเลิกเมื่อเช้านี้ เธอบอกว่าอยู่กับผมแล้วเหนื่อย เหมือนคบกับโฆษณา ไม่ใช่คนจริงๆ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความสุข มีแต่เปลือกดีๆ ให้คนอื่นดู ผมกลับมานั่งที่โต๊ะทำงาน หัวหน้าเดินมาชมเสียงดัง วันนี้แต่งตัวดีมาก ชอบชอบ อย่างกับผู้บริหาร เพื่อนร่วมงานหัวเราะ ชงมุก ผมก็หัวเราะตาม แต่ในใจมันเงียบมาก เงียบจนได้ยินคำถามวนซ้ำๆว่า นี่เรากำลังใช้ชีวิต หรือแค่แต่งชีวิตให้คนอื่นชมกันแน่ จริงๆ แล้วชีวิตผมไม่เคยพัง ตั้งแต่เด็ก ผมเป็นคนที่ใครๆ ก็ชมว่ามีความรับผิดชอบ ตั้งใจเรียน แต่งตัวดี พูดเพราะ มีมารยาท ผมรู้หน้าที่ครับ ผมรู้ว่าควรทำตัวยังไงให้คนชอบ ผมโตมากับคำว่า อย่าทำให้คนอื่นผิดหวัง และผมก็เก่งมากในการทำให้คนอื่นพอใจ ไม่ใช่เพราะผมเสียสละหรอกครับ แต่เพราะผมกลัวจะถูกมองว่าไม่ดีพอ พอเข้ามหาลัย ผมเลือกคณะที่พ่อแม่ปลื้ม แต่งตัวเรียบร้อยทั้งที่เพื่อนๆใส่เสื้อยืดสบายๆ ผมพยายามเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือ จนบางครั้ง ผมเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร ชีวิตมันเหมือนแต่งบ้านไว้โชว์แต่ไม่ได้อยู่จริง ห้องรับแขกต้องสวย โต๊ะต้องจัด แต่ห้องนอนเราไม่ได้พัก ห้องครัวไม่ได้ใช้ ทั้งหมดนี้เพื่อภาพลักษณ์ล้วนๆ แฟนผมเคยพูดเล่นๆว่า อยู่กับเธอแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในโฆษณาประกันชีวิต ผมก็ขำๆ ไม่ได้คิดอะไร จนวันหนึ่ง เธอไม่ขำด้วยอีกต่อไป ผมเริ่มเข้าใจว่า การใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นประทับใจ มันอาจแลกมาด้วยการที่เราไม่เคยได้รู้เลยว่า หัวใจเราประทับใจอะไร ผมไม่เคยถามตัวเองจริงๆว่า สิ่งที่ทำอยู่มันดีต่อใจ หรือแค่ดีต่อสายตาคนอื่น วันนั้นหลังเลิกงาน ผมนั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ ที่ไม่เคยเข้ามาก่อน มันไม่ได้หรู ไม่ได้มุมถ่ายรูปสวยๆ แต่ข้างในมีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังเล่นกีตาร์คลอเสียงฝนตก เธอร้องเพลงเบาๆ ไม่ได้เพราะอะไรมากมาย แต่ผมรู้สึกแปลกมาก อยู่ๆผมน้ำตาคลอ ทั้งที่ก็ไม่มีเนื้อหาเศร้า ผมนั่งฟังอยู่เงียบๆ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน จู่ๆผู้หญิงสูงวัยโต๊ะข้างๆ ก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า เสียงเด็กคนนี้มันอบอุ่นเหมือนบ้านเลยเนอะ ผมหันไปยิ้ม แล้วก็มองเด็กคนนั้นอีกครั้ง ใช่ เธอไม่ได้ดูดีแบบคนดังในไอจีไม่ได้มีภาพลักษณ์เป๊ะๆ แต่เธอสบายกับตัวเอง และจริงใจกับสิ่งที่เธอเป็น และพอใจเธอสบาย ผมที่เป็นคนแปลกหน้า ยังรู้สึกสบายไปด้วยเลย นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่า คนที่เลือกสิ่งที่ดีต่อใจตัวเอง มันไม่ได้เห็นแค่ในแววตาเขา แต่มันส่งพลังไปถึงใจคนรอบข้างด้วย จากวันนั้น ผมเริ่มตั้งคำถามกับทุกอย่างที่ผมทำว่าเราทำสิ่งนี้เพราะใจเรารักมัน หรือเพราะกลัวคนอื่นจะมองว่าเราธรรมดา เรายิ้มเพราะเรายิ้มออก หรือเพราะกล้องเปิดอยู่ แล้วผมก็เริ่มทำสิ่งเล็กๆ ที่ใจผมชอบ โดยที่ไม่ต้องมีใครรู้ เริ่มต้นจากกาแฟแก้วธรรมดา ร้านเงียบๆ เพลงที่ไม่มีใครแชร์ แต่ทุกครั้งที่ทำหัวใจผมมันเบาขึ้นเรื่อยๆ
ผมเคยได้ยินพระอาจารย์ท่านหนึ่งพูดว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้เหนื่อยเพราะงาน แต่เหนื่อยเพราะต้องแสดงทุกวัน ตอนนั้นผมแค่พยักหน้า แต่วันนี้ผมเข้าใจแล้วจริงๆ เราใส่หน้ากากบางแบบจนลืมไปว่า หน้าจริงเราหน้าตาเป็นยังไง เราเลือกเสื้อผ้าที่คนจะชม แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบไหนที่เราใส่แล้วสบายใจ เราเลือกงานที่ฟังดูเท่มีตำแหน่งสวยๆ แต่นั่งทำไปวันๆ ใจมันเหนื่อยแบบไม่มีเหตุผล การเลือกสิ่งที่ดีต่อภาพลักษณ์มันก็ไม่ผิดนะครับ เพราะภาพลักษณ์คือสิ่งที่คนอื่นเห็น แต่สิ่งที่ดีต่อใจคือสิ่งที่เรารู้สึกตอนอยู่คนเดียว นั่งเงียบๆตอนกลางคืน มันคือพื้นที่ลึกสุดที่เรายังเหลือให้ตัวเองพักหายใจ ธรรมะไม่ได้บอกให้เราละทิ้งโลกภายนอก แต่สอนให้เราไม่หลงในโลกภายนอก เพราะสุดท้าย รูป รส กลิ่น เสียง มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ สิ่งที่ดูดีวันนี้ พรุ่งนี้อาจกลายเป็นแค่ของเก่า ผมมีเพื่อนคนหนึ่งทำงานบริษัทโฆษณาใหญ่ รายได้ดีมาก แต่ทุกวันเธอกลับมาบ้านด้วยรอยยิ้มเหนื่อยๆ เธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนต้องสร้างสิ่งที่เธอไม่ได้ศรัทธา เธอลาออกแล้วไปเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ วันแรกไม่มีลูกค้า แต่เธอยิ้มทั้งวัน และนั่นแหละวันที่ผมรู้ว่าใจมันจะตอบเราเองว่าอะไรคือสิ่งที่คนเลือก อีกคนคือพี่ผู้หญิงที่ผมเจอตอนออกทริปกับวัด เธอแต่งตัวธรรมดา ไม่แต่งหน้า ไม่ถือแบรนด์ แต่เวลายิ้มทุกคนหันไปมอง เพราะรอยยิ้มเธอมีความสุขจริง ๆ เธอบอกว่าเธอเคยมีทุกอย่างแต่ไม่มีเวลาให้ใจพักเลย วันหนึ่งเธอเลือกเปลี่ยนชีวิต แค่เลือกให้ใจอยู่ตรงกลางไม่ต้องสุดโต่ง ไม่ต้องเด่น ไม่ต้องดับ แค่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วสบายก็พอ การใช้ชีวิตแบบดีต่อใจ มันไม่ใช่เรื่องของการหนีจากความคาดหวังของคนอื่น แต่มันคือการหยุดคาดหวังจากตัวเองแบบผิดๆต่างหาก เราไม่จำเป็นต้องเป๊ะให้ทุกคนรัก แค่เราไม่หลอกตัวเองว่าเรากำลังมีความสุข เท่านั้นก็พอแล้วครับ ทุกวันนี้ผมยังใส่เสื้อเชิ้ตไปทำงานเหมือนเดิม ยังยิ้มให้หัวหน้า ยังประชุม ยังส่งอีเมล แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ ผมไม่พยายามให้ทุกคนรักผมอีกต่อไป เพราะผมเริ่มรักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมฝืนใจเพื่อให้ดูดีในสายตาใคร ทุกครั้งที่มีอะไรเข้ามาผมจะถามตัวเองว่า อันนี้ดีต่อใจไหม หรือแค่ทำให้ดูดี ถ้าใจมันบอกว่าอึดอัด ผมจะไม่ฝืน ถ้ามันบอกว่าสบาย แม้จะธรรมดาผมจะเลือกอันนั้น เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบที่คนทั้งโลกปรบมือ แค่ตอนเรานั่งคนเดียว แล้วใจมันไม่ร้องไห้ นั่นแหละคือความสำเร็จที่จริงที่สุด อย่ากลัวที่จะธรรมดา อย่ากลัวที่จะเงียบ และอย่ากลัวที่จะเลือกสิ่งที่ดีต่อใจ แม้มันจะไม่ดูดีในสายตาใครเลยก็ตาม คืนนี้ก่อนนอน ลองถามใจดูนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน มันดีต่อใจเราจริงๆไหม ถ้ายังไม่ใช่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทันทีหรอก แค่เริ่มทีละนิด เริ่มจากใจ แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่าชีวิตแบบไหนที่คุณอยากอยู่ในนั้นไปนานๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นนิดนึง อย่าลืมแชร์ให้ใครสักคนที่คุณรัก เผื่อเขากำลังเหนื่อยกับการดูดีอยู่เหมือนกันครับ